จริงๆแล้วแมทเป็นคนสนุกนะ เพราะพี่เคยปาร์ตี้กับแมทแล้วก็พี่จำได้เลยว่า you สนุกมาก
สุดทุกอย่าง <chuckles>
สนุกมากแล้วพี่ก็รอคอยวันที่จะได้มีโอกาส hang กับแมทอีกครั้งถ้าเรามีโอกาส
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบ ฮ่า <sighs> อยากจะบอกทุกคนว่า Matt Peranee ที่เราเห็นในข่าว กับแมทตัวจริง ที่ไม่ได้เป็นนักแสดงเนี่ย มันเหมือนคนละคนเลย มันเหมือนคนละคนเลยแต่พี่คิดว่าอีกไม่นานมันจะเป็นคนเดียวกันแล้ว เดี๋ยวให้เวลาให้เวลากับเวลาหน่อย
ค่ะ
นี่คุณให้มาหลายปีแล้วนะบางคนอาจจะต้องทนเยอะนิดนึง แต่พี่อยากจะขอบอกยินดีด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคุณตายแล้วขึ้นสวรรค์เนี่ย ใช่ไหมครับ เบื้องบนเนี่ยเขาก็จะให้คุณสอบผ่านอย่างรวดเร็วมาก เพราะว่าคุณได้ผ่านบทเรียนของธรรมะ
เพราะว่า
เยอะเหลือเกิน
เยอะสุด ๆ
ได้เห็นว่าทุกข์เป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ก้าวผ่านได้
ขอบคุณค่ะดีใจจัง
ไม่ได้คิดสั้น ไม่ได้หนี ไม่ได้วิ่งหนี อยู่กับมันและเห็นมันและเผชิญหน้ากับมัน
<sighs>
เพราะพี่ว่าอันนี้คือน่านับถือที่สุด
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
พี่พี่พี่ไม่ได้นับถือคุณว่าคุณแสดงเก่งหรืออะไรทั้งสิ้นหรือว่าคุณแบบแต่งดูดีพี่พี่รู้สึกว่าคุณดูแลตัวคุณอย่างดี
ค่ะ
คุณให้พลังตัวคุณเอง และพี่เชื่อเชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ย คุณให้ความรักกับตัวเองเยอะมาก จริงไม่จริงว่าสุดท้ายแล้วตัวเราเองต้องต้องต้องให้กำลังใจเรามากที่สุด
ใช่ค่ะ ก็คือเพื่อน ๆ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีส่วนแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ ไม่ว่าเพื่อนจะให้กำลังใจหรือช่วยเหลือหรือฉุดเราแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาเอง มันจะไม่มีวันลุกได้อย่างเต็มเท้าอะค่ะ
อืม
มันต้องเป็นตัวเราเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริง
อืม เป็นคนติดการมีแฟนไหม
ๆ ติด
ใช่ไหม
เมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนค่ะ ใช่ เมื่อก่อน ก็ไม่เคยไม่มีแฟนมาโดยตลอดเลยค่ะ
อืม
เกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ย
เออคือคืออะไรที่ทำให้ต้องเหมือนต้องมีอีกคนในชีวิต
อืม อาจจะเป็นเพราะว่า แมทสันนิษฐานนะ อาจจะเป็นแบบเป็นเด็กมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขาดความรัก
อืม
อืม เพราะว่าไม่ได้อยู่กับป๊าป๊าไงคะ
อื
ป๊าป๊าก็จะทำงานอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ม
นานๆเจอกันที
อื
แล้วก็ถามว่าอยู่คนเดียวได้ไหม
ม
อยู่ได้ แต่ว่าชอบที่จะมีคนไว้คอยดูแลกันและกันมากกว่า
แล้วถ้าให้พี่เดานิสัยของผู้ชายจะคล้ายๆป๊าป๊าไหม
ใช่ค่ะ ชอบแบบนั้นจริงๆแล้วแมทไม่ได้ชอบแบบแบดบอยเลยนะแต่ทุกคนชอบบอกว่าแมทชอบแบดบอยอะ
อืม อืม เออ
แต่แมทชอบแบบ
เออ
คือสเปคจริงๆของแมทเลยนะ คือต้องเป็นคนที่แบบสุภาพ ต้องเป็นคนที่สะอาดต้อง
เออ เออ
ฉลาด ต้องเก่ง
เออ
ต้องเป็นผู้นำเราได้ ต้อง ต้องนะ
สเปคเยอะเหมือนกันนะ
สเปคเยอะมากเยอะมาก
เออ
แต่ตอนนี้ไม่ ไม่มีแหละ ตอนนี้แค่ขอแบบอยู่ด้วยแล้วเข้าใจกันและกันก็พอแล้ว
เออ เออ
แต่ แต่ก่อนหน้านี้คือแบบเป็นอย่างนั้น คือแบบเป็นคนจู้จี้จุกจิกอะเป็นคนเจ้าระเบียบ
อืม
เป็นคนแบบ
อืม
ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนั้น
เวลาคนคบกับคุณเขาบอกว่าคุณเยอะไหม?